ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิว รีสอร์ทของพี่ชายนะคะ ที่ชมตะวันรีสอร์ทนะคะ
มีคำให้การของตายืนที่แกอ้างอ่าอ่าไอ้ที่คำให้การกับพนักงานสอบสวนนะนะพี่
ชมตะวันรีสอร์ทอยู่ที่ไหนนะคะ
คำให้การตามที่ให้กับพนักงานสอบสวนครับพี่
อำเภอด่านขุนทด
แกไม่แกไม่ให้การอะไรเลย
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อค่ะ อำเภอด่านขุนทดนะคะ ที่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะพักผ่อนได้นะคะ เป็นรีสอร์ทของพี่ชายนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงด่านขุนทดนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ นี่พามาดูต้นอินทผลัมนะคะ นี่นะคะ ต้นอินทผลัม ฮักนอชมตะวันรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศดีค่ะ นะคะ พี่ชายก็จะปลูก อินทผลัมเยอะแยะมากเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ รีสอร์ทก็จะปิดนะคะ ไม่ยังไม่เปิดนะคะ ก็ อยู่ในช่วงเทศ เทศกาลนะคะ แล้วก็หยุด <laughs> ค่ะ อันนี้เป็นห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่สิบสองนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่สิบสองห้องนะคะ รีวิวรีสอร์ทของพี่ชายนะคะ อยู่ที่ด่านขุนทดนะคะ เดี๋ยว ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ตามป้ายที่ขึ้นชื่อให้เลยจ้านะคะ นี่มาดูชมต้นอินทผลัม ฝั่งด้านนี้จะปลูก อินทผลัม นะคะ และฝั่งทางด้านนี้จะเป็นรีสอร์ทนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สิบสองห้องจ้ะ นะคะ เป็นห้องพัก รายวันก็ได้นะคะ ชั่วคราวก็ได้นะคะ อืม อืม อันนี้คือต้นอินทผลัมนะคะ ต้นมันก็จะเป็นเหมือนกับพญานาคนะคะ ออกใบต้นใบนะคะ ยังไม่ได้ออกดอก ยังไม่ได้ออกผลนะคะ มันเป็นต้นอยู่
รีบตัดก็ได้ ไปยกมาต่อนะ ไปเหนียวมาต่อ เฮ็ดข้างล่างตรงนี้ อันนี้เฮ็ดข้างล่างแล้วค่อยเอารถขีบต้องเลยมายก
มันจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ <laughs> เจ้าของรีสอร์ทค่ะ <laughs> กับคุณลุงค่ะ
อู้ตอหมอเสาไฟฟ้าข้างล่างอ่ะ เนี่ยเล็กเล็กเล็กแล้วมีเสา
อากาศดีจ้ะพี่น้อง อากาศดีแห้งค่ะ
แล้วมีบันไดเยอะแล้วก็
จ้ะ
เสาตัวนี้ด้วยเสีย
ป่ามายังป่ามาต้นอินทผลัมนี่ค่ะ ถ้ามันออกผลมานะจ๊ะเนาะ นะคะ
นั่งได้
นี่ต้นดอกไม้อะไรหนอสีแดงๆ ต้นเอียงพี่น้องป่ากับบ่หูแล้วจ้ะนี่ <laughs> ป่าไปดูป้ายนะคะ ป้ายรีสอร์ทนะคะ อากาศดีจ้า ฝนจะตกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชมตะวันรีสอร์ทนะคะ มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ห้า นะคะ นะคะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย กำลังจะมาเลยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ วันนี้พามารีวิวรีสอร์ทนะคะ อย่าลืมจะเด้อ อย่าลืมกดติดตาม ฝากกดติดตามช่องลุงป้าพาปั่นพาไปกินพาไปเที่ยวน้ำค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อแจ้งคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ